สวัสดีครับ
เดี๋ยวไป
พบกับสวนสะออนคุณหนิงนะครับ วันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
ก็จะพามา เดินชม สวนสะออนที่ ได้ ทำการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมครับ อันนี้คลิปนี้เป็นเมื่อวันที่ หก ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้ก็ คุณหนิงเขาก็กำลังเดินดูสำรวจต้นไม้ที่ได้ปลูกไปแล้วก็ เดินรดน้ำนะครับ ส่วนผมก็ตอนนี้ก็เดินถ่ายวิดีโอ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยว จะถามคุณหนิงอ่ะเชิญคุณหนิงครับ
สวัสดีค่ะ มากันเลยนะคะ สำหรับสวนสะออน ต้นไม้ที่ปลูกก็อยู่ข้างหน้า
ครับ อันนี้นี่นี่อันนี้เป็น
รอบๆ
สระน้ำที่ผมต่อปั๊มน้ำขึ้นมาใช้ไว้รดต้นไม้นะครับ นะครับ ต้นก็ ลากสายยางไปรดนะครับคุณหนิงครับ
อืม ต้นนี้ก็คือจะเป็นมะยงชิดนะคะ มะยงชิดแตกยอดค่อนข้างจะสวยทีเดียว ทีแรกนึกว่าจะไม่โต ส่วนที่อยู่ด้านหน้ามะยงชิด ก็จะเป็นฝรั่ง ก็คือฝรั่งนะคะ ก็คือฝรั่งเฟิ่นหงมี่ ซื้อมาทั้งหมดห้าต้น อ่า แตกยอดสวยงาม เห็นไหมคะ ยอดแตกสวยงามเลย ทีแรกนึกว่าจะไม่รอดเช่นเดียวกัน เพราะแห้งแล้ง มาดูต่อนะคะ มะยงชิดอีกตัวต้นหนึ่งก็ค่อนข้างจะต้นเล็ก
ต้น
ต้นนี้ก็คือก็เกือบตาย
ต้นนี้มะยงชิดต้นเล็กที่เกือบตายนะครับ เดินต่อ
โซนนี้ โซนนี้ก็คือจะเป็น จะเป็นฝรั่ง นะคะ
นี่ก็ต้น
ฝรั่ง
ฝรั่ง ฝรั่งหรือมะยงชิดเนี่ย
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งเฟิ่นหงมี่ นี่แตกยอดออกมาแล้ว ก็คือแสดงว่ารอด รอด
เดี๋ยวขอบอกไว้ก่อนนะครับคลิปอันนี้ก็ได้มาบรรยายที่หลังนะ เพราะว่า ได้บันทึกไปแล้วมันเสียงไม่เข้า คุณหนิงต่อ
อืม ต้นนี้ก็คือมะยงชิดเช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ จะมีที่แตกยอดอ่อนเยอะแยะเลย เยี่ยมมาก เพิ่งเอาสแลนออก ถ้าเกิดว่าต้นไหนที่มันแข็งแรง เราก็จะเอาสแลนออก เพื่อให้มันรับแดดได้โดยตรง
เดี๋ยวนี้ต้นนี้ครับ ต้นนี้
ต้นนี้จะเป็นส้มโอ ส้มโอขาวน้ำผึ้ง ส้มโอขาวน้ำผึ้ง
ใบหงิกๆสักหน่อยเพราะว่าบางทีน้ำไม่ค่อยถึง ในต้นนี้ก็ ก็ส้มโอเหมือนกัน
ส้มโอ ส้มโอทับทิมสยาม ทับทิมสยาม ถือว่าโอเค ทับทิมสยามสวยงาม แตกยอดเช่นเดียวกัน แต่มีบางส่วนที่โดนหนอน หนอนส้มโอ ซึ่งหนอนมันจะชอบกินสำหรับต้นอ่อนๆ เดี๋ยวต้องหาวิธีมา ในแต่ละต้นกันลืมนะคะ จะมีป้ายชี้บ่ง
ที่จับจับตะกี้นี้นะครับ
ประจำ
ข้างหน้านี่ไปตอนต้องชี้อะไรอ๋อมะละกอ ก่อน ปลูกไว้บ้าง นี่กับมะละกอ อ่านี่นี่
ส่วนส้มโอต้นนี้ก็จะเป็นทับทิมสยามเช่นเดียวกัน
เดินไปเลย นี่ก็ต้นอะไรเนี่ย อะไรนะอะไรนะมายงชิดใช่ไหม
มะยงชิด
มายงชิดนี่มา อันนั้นทุเรียนเนาะ
อืม ทุเรียน
ที่ชี้ไปตะกี้ทุเรียนผมเดินเข้าไปดูแล้ว
ทุเรียน
เนี่ยส้มโอโกรนเลย
อืม ส้มโอ ใบเริ่มเหลือง หนอนกินเยอะก็สังเคราะห์แสงไม่ได้
นี่อันนี้ทุเรียนต้นเดียวเลย อันนั้นเป็นอ่า อะไรนะ
อินทผลัม
อินทผลัมซึ่ง
เล็กมาก
เล็กมากซึ่งล่าสุดเมื่ออ่า กลับไปสิบหก อ่าใช่ไหมเออไม่ใช่สิวันที่เท่าไหร่เนาะ วันที่สิบห้าสิบหก ถอนออกไปแล้วครับผมอันนี้ผมย้อนหลังมาอ่าเชิญหนิงต่อ อันนี้ต้นสัก นี่ก็ส้มโอ
ก็จะเป็นโซนกล้วยและ กล้วยก็คือสองฝั่งทาง ซ้ายมือก็คือจะเป็นมะลิอ่อง มะลิอ่องมีทั้งหมด ยี่สิบ ต้นก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่ อันนี้จะเป็นกล้วยมะลิอ่องนะคะ ด้านหน้า กับส้มโอ ให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยง
ต้นเล็ก
กล้วยเป็นพี่เลี้ยงส้มโอ แต่กล้วย โตขึ้นโตขึ้นส้มโอไม่โตตามเลย
โดนแมลงกินนี่นี่ก็เหมือนกันอันนี้ก็ใบ
อืม โตแต่ส้ม เอ้ย โตแต่กล้วย
ยอดมันถูกแมลงกินอันนี้
จะเป็นแคแดง แคแดง
ต้นสวยจริงๆ
ต้นนี้ปลูกได้ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ โตเร็วมาก แคแดง แคแดงจะมีด้วยกับสามต้น
เจ็ดแปดเดือน
เนี่ยได้กินกันแล้ว ได้ตัดด้วย ตัดออกด้วย เพราะเยอะ แล้วก็จะเอาพวกเมล็ดที่แก่ ไปปลูกต่อได้ เอาไว้เป็นพันธุ์ได้ ถือว่าโอเค ทำกับข้าวกินแล้ว มีประโยชน์ อืม เหลืองๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ จะเป็นน้อยหน่าเพชรปากช่อง
ต้นค่อนข้างเล็ก
เล็กมากจะตายแล้ว เดี๋ยวจะเอาต้นอื่นมาแซม ไม่รอด เออ ส่วนต้นนี้ถือว่าสวย ส้มโอขาวน้ำผึ้ง ส่วนใหญ่ก็คือจะปลูกขาวน้ำผึ้งเป็นหลักนะคะ นี่ บี้นอนแล้ว
กล้วยต้นต้นใหญ่มีหน่อเยอะ
ต้นนี้หน่อเยอะมาก เดี๋ยวต้องเอาไปขยายพันธุ์ต่อ
นะครับ
ช่วงนี้เขาเพิ่งเกี่ยวข้าวไปนะคะ ส่วนนาเราไม่ ไม่ได้ข้าว เพราะตายหมด เห็นไหมคะ นี้หน่อเยอะมาก อันนี้มะลิอ่องนะคะ
ก็เดินต่อนะครับอันนี้ก็น้อยหน่าเหมือนกันที่มีสแลนต้นเล็กๆ
เดี๋ยวก็ต้องเอาสแลนออกแล้วล่ะ เดี๋ยวปลูกพืชอื่นแซม
นี่อันนี้ส้มโอใบหายหมดเลย
ส้มโอ ไม่ ไม่ดูใบนะ เพราะว่าใบมันหายหมด ดูต้นก็แล้วกัน
นี่ก็เดินไปเรื่อยๆจะใจไปถึงอันนี้ข้างบ่อ
อืม โซนนี้จะเป็นแคขาว จะมีแคขาว
มะพร้าวเพิ่งลงปลูกไป
มะพร้าวอันนี้ของพี่เคยปลูก บอกว่าคือเดี๋ยวให้แข่งกันดูว่าใครจะปลูกได้สวย
นี่เป็นอีกบ่อหนึ่งบ่อใหม่นะครับ
อืม บ่อใหม่อันนี้คือโซนนี้ก็คือเพิ่งปลูกไปนะคะ อันนี้จะเป็นแดงเวียดนาม ที่มันลูกแดงแดงแดงส้มโอแดงเวียดนาม
ส้มโอนะครับ
จะมีด้วยกันทั้งหมดสองต้นสำหรับส้มโอแดงเวียดนาม โอ้ลายตา
อ่าก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะต่ออีกอ่าอีก part หนึ่งนะครับผมเพราะว่าอ่าคลิปค่อนข้างยาวอ่ะแค่นี้ก่อนนะครับนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ใน part ที่สองนะครับขอบคุณครับ